ดินแดนแห่งสัจจะและไมตรี ประเพณีบุญหลวง และการละเล่นผีตาโขนครับ ตาชัยยายส่ายยังคงอยู่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาชมความงดงามครับของพิธีเปิดนะครับ การประเพณีบุญหลวงอนุรักษ์นะครับ สืบสานประเพณีแห่ผีตาโขนครับพี่น้อง เอาความงดงามตระการตามาฝากต้อนพี่น้องนะครับ ซึ่งบอกบ่ได้เลยครับว่าครั้งหนึ่งครับ มีโอกาสต้องมาเที่ยวอำเภอด่านซ้ายครับ มาชมขบวนแห่ผีตาโขน และพิธีเปิดนะครับ ประเพณีบุญหลวงอันตระการตาครับ ของชาวอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ตอนนี้นะครับ ผีตาโขนกำลังทยอยกันครับ เข้ามาบริเวณด้านหน้าพระพิธีและถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับพี่น้อง ความงดงามของผีตาโขนจังหวัดเลยครับ หรืออำเภอด่านซ้ายนะครับ ที่ตาชัยว่าครับ โด่งดังอีหลีครับพี่น้อง และก็ที่สำคัญครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเยี่ยมชมงาน โอ้ย หนาแน่นเหลือเกินครับ และปีนี้ครับมีผีตาโขนหลากหลายครับ เข้ามาร่วมงานนะครับ อยู่อำเภอด่านซ้ายปีนี้ตาชัยว่าหนาแน่นครับ และก็ความงดงามครับ และก็ที่สำคัญเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอด่านซ้ายครับ ในประเพณีบุญหลวงหรือการแห่ผีตาโขนครับพี่น้อง ก่อนจะมีพิธีเปิดนะครับ ของการละเล่นของผีตาโขนครับ จะมีการรำนะครับของนางรำบริเวณด้านหน้า รำสวยๆครับ ที่ตาชัยยายส่ายเอามาฝากต้อนพี่น้องครับ การรำจะเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ความงดงามตระการตาครับ ของนางรำ รำได้อ่อนช้อยเหลือเกินครับ บริเวณด้านหน้าประรำพิธีก็จะมีพิธีเปิดงานครับ และก็ที่สำคัญจะมีการละเล่นของผีตาโขนครับ เดี๋ยวรับชมรับกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง หลังจากรำเสร็จแล้วครับพี่น้อง จะเป็นพิธีเปิดนะครับ และขั้นตอนต่างๆ ครับ ที่ตาชัยยายส่ายนำมาฝากต้อนพี่ต้อนน้องครับ พิธีเปิดครับ งานบุญหลวงหรืองานแห่ผีตาโขนเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้อง หลังจากเปิดงานครับ ท่านจะได้พบกับครับการสนุกสนานของการเต้นการรำครับของผีตาโขนครับพี่น้อง ในประเพณีบุญหลวงนะครับ ของอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยครับพี่น้อง ชมความงดงามและก็ความสนุกสนานเฮฮานะครับ ไปพร้อมๆ กันเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง จบด้วยภาพความสนุกสนานครับ ของประเพณีบุญหลวงนะครับ หรือผีตาโขน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคน สวัสดีครับ